สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าเป็นคนใจดี มีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะคะ ใจบุญสุนทานด้วยนะคะ เรียกว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการให้นะคะ หรือหกเหรียญจะเกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้การเงินก็อาจจะได้มาหมุนไปหมดไป อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือจากคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าไพ่หกเหรียญเนี่ยยังคงเป็นไพ่ของคำว่าการเงินที่ดีหรือรายได้ที่ดีอยู่นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ วันนี้ก็บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆ หรือจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์ การทำบุญ การปฏิบัติธรรม หรือการรักษาศีลก็ได้ด้วยเช่นกัน เด็กถือถ้วยใบนี้นะคะ เข้ามาประกบตัวก็เรียกว่าคนอายุน้อยกว่านะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาอุปถัมภ์หรือลูกหลานบริวารจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่เดทนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าจิตวิญญาณนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษานะคะ ที่ดีให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ไพ่เดทเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวด้วยนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบที่จะยุ่งหรือว่าสุงสิงกับใครนะคะ เรียกว่าชอบที่จะอยู่ในมุมของตัวเองในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูลึกลับนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน ไม่ค่อยเล่า เรื่องราวชีวิตของตัวเองให้ใครฟังนะคะ แต่มักจะรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างของอาชีวิตของบุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ มักจะเก็บความลับได้ดีด้วยนะ เรียกว่าเป็นเป็นคนที่เก็บความลับให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดี เป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดี ก็เลยทำให้คนวันอาทิตย์ค่อนข้างจะเป็นที่รักของคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ วันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้าก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าถ้าในเรื่องของการงานยังคงมีความโดดเด่นนะคะ ยังคงมีความมั่นคงได้รับการผลักดันจากหัวหน้างานผู้บังคับบัญชา แต่การค้าการขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะ ส่วนการเงินถือว่ามีโชคเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีรายได้ที่ดีเข้ามา แต่ก็อาจจะมีหนี้สินนะคะ ที่รู้สึกว่าเครียดนะคะ อยากจะเคลียร์ อยากจะจัดการ อยากจะสะสางให้เสร็จสิ้น ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก็แล้วกัน ส่วนความรักถือว่าได้คู่ที่ดีนะคะ ตำแหน่งคนรักส่งเสริมดวงซึ่งกันและกัน เรียกว่าเป็นคู่บุญนะคะ คู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำคูณกัน ถ้าเป็นคนโสด มีคนแอบชอบ แอบมอง แอบปลื้ม แอบติดตามคุณอยู่นะคะ สุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะ บางคนนะคะไพ่เดทเนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกโรคกระดูกนะคะหรือคุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกช่องคลอดมดลูกด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรให้กับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ รักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขสามค่ะ หรืออิทธิพลของไพ่เดทนะคะ วันนี้จะเกี่ยวข้องกับ งานขาวดำก็ได้นะ หรือจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ การทำบุญให้กับคนตายก็ได้ด้วยเช่นกัน ยังไงวันนี้คนวันอาทิตย์แนะนำในเรื่องของการให้ทานนะคะ หรืออ่าเรียกว่าให้ความรู้ให้คำปรึกษานะคะ กับคนรอบข้างก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญให้กับคนวันอาทิตย์ด้วยนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์นะคะ วันนี้อิทธิพลของเจ็ดดาบนะคะ คนวันจันทร์วันนี้ดูมีลับลมคมในนะคะทำอะไรดูลับลับลอลอดูมีความลับ หรือว่าอาจจะกังวลว่ากลัวว่าจะมีคนรู้ความลับของตัวเองในช่วงนี้ไพ่เจ็ดดาบจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบระมัดระวังนะ อย่าทำอะไรที่มันดูซุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะ เพราะดาบหมายถึงอุปสรรคปัญหานะคะ ห้าดาบนะคะ ระวังจะมีปัญหานะคะ กับหัวหน้างาน กับผู้บังคับบัญชา กับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะไพ่ห้าดาบเจ็ดดาบเนี่ยทำอะไรต้องเรียกว่ารู้หลบรู้หลีกนิดนึงนะคะ อย่าตรงอย่าโผงผางจนเกินไปไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะ เรียกว่าบางครั้งนะคะชัยชนะที่ได้มาอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันอะไรที่ยอมได้นะคะ ก็ต้องรู้จักที่จะยอมไปก่อนนะคะ ยืดหยุ่นไปก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่ได้ส่งผลดีให้กับตัวเราเลยนะคะ เรียกว่าวันนี้ดูเหมือนคนวันจันทร์นะ เป็นไพ่ของความเหนื่อยทั้งนั้นเลยนะ เจ็ดดาบ ห้าดาบ สิบดาบ เหนื่อยแทบขาดใจเลยทีเดียวนะคะ ไอ้สิ่งที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้มา ไอ้สิ่งที่ได้มานะคะ ก็ไม่ได้ถูกใจ ก็ไม่ได้เป็นที่พึงพอใจ ไม่ได้มีความสุขเลยทีเดียววันนี้คนวันจันทร์นะคะ จะเดินทางไปไหนเช็คตัวสภาพรถให้ดีด้วยนะคะ ก่อนการเดินทางจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทาง แล้วก็ขับรถเนาะให้มีสตินะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ สิ่งต่างๆ รถเฉียวรถชนเราไม่เฉียวเขาเขาอาจจะมาเฉียวเราชนเราดู ดูภาษีดูพรบนะคะ ดูประกันเอาไว้ให้ดีนะคะ ดูเอกสารสิ่งต่างๆ ติดรถเอาไว้ให้ดี เพราะว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้นั่นเองนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าอิทธิพลของดาบดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะ ต้องระวังนะคะ ต้องเตรียมนะคะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะคะ อ่า เรียกว่า มันอาจจะมีความฉุกละหุกเกิดขึ้นด้วยนะในวันนี้ เพราะฉะนั้นก็รอบคอบเข้าไว้จะดีที่สุดนะคะ ส่วนการเงินคนวันจันทร์ชักหน้าไม่ถึงหลังเลยนะ วันนี้การเงินค่อนข้างจะตึงนะคะ เรียกว่าบางคนนี้อาจจะไปให้คนนู้นคนนี้หยิบยืม หรือใครที่ปล่อยเงินกู้ก็ค่อนข้างจะเก็บเงินยากนะคะ มีแนวโน้มว่าอาจจะเก็บไม่ได้ด้วยนะ ก็คนวันจันทร์ก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ ค่าค่าใช้จ่ายมันสูงกว่ารายรับที่ได้มา เรียกว่าบางคนนี่บัตร เอ ที เอ็ม นี่ไม่ไม่พอจ่ายกันเลยทีเดียวนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือว่านอกระบบด้วยนะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้เหนื่อยเหลือเกินนะคะ ในเรื่องของความรัก ยิ่งรักยิ่งทุกข์ยิ่งรักยิ่งท้อในเรื่องของความรัก คนวันจันทร์ไม่เด่นในเรื่องของความรักนะวันนี้ ใครที่แอบนอกใจคนรัก แอบมีกิ๊ก แอบมีคนคุยก็ต้องระมัดระวัง เดี๋ยวคู่รักคู่ครองอาจจะจับได้นะคะ เดี๋ยวปัญหามันจะบานปลาย หรือถ้าเป็นคนโสดก็ต้องดูให้ดีว่าคนที่เขามาคุยมาจีบเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นตัวเราอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรืออิทธิพลของสิบดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ การเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามา หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรืออาจจะเป็นตัวเราเองนะคะ วันนี้ก็ระวังในเรื่องของพวกของแหลมของมีคม หรือว่าไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนก็ต้องระมัดระวังที่จะถูกลุกหลงด้วยก็แล้วกัน โชคลาภอยากจะบอกว่าคนวันจันทร์ไม่มีนะคะวันนี้ส่วนสุขภาพนะคะไพ่ดาบเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ ช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงหลังช่วงเอวนะคะ บางคนนี่มาถึงข้อเข่านะคะ ข้อเข่าข้อขากันเลยทีเดียวอ่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ ลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐิน่ะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ค่ะ คนวันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะ ไปบริจาคโลหิตหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือแพทย์นะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยยากไร้ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์ด้วย ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของของคำว่าการติดสินบนเกิดขึ้นนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารไพ่ The Star นะคะ เป็นไพ่ของความสุขนะคะนะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆ The Star บางคนอยู่ในช่วงของการหยุดพักพักผ่อนนะคะ นอนอยู่กับบ้าน หรือบางคนอาจจะไปพักผ่อนนะคะนะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ป่าเขานะคะ ไปนอนชมดาวนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น สามดาบนะคะ แต่ก็เรียกว่าพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะ อาจจะมีเรื่องราวเข้ามานะคะทำให้รู้สึกว่าอึดอัดทุกข์ใจนะคะ กวนใจนะคะ บางปัญหาเขาเรียกว่าเหมือนหอกค้างแค้นะ คอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลากันเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวข่าวๆที่ทำให้เราตกอกตกใจเกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะอ่ะแต่ก็เรียกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ ไม่ได้แย่ทั้งหมดเลยทีเดียววันอังคารเนาะ เพราะว่ามีอิทธิพลของคำว่าเด็กถือเหรียญนะคะ สิ่งที่เฝ้ารอสิ่งที่เฝ้าคอยมีโอกาสที่จะสมหวังสมปรารถนาได้นะคะ วันนี้ไพ่เตือนว่าระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนิดนึงนะคะ หรือให้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโต้คารมการปะทะคารมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนในครอบครัวหรือว่าจากคนรอบข้างนะคะ หรืออาจจะไปได้รับรู้นะคะ เรื่องราวสิ่งต่างๆมานะคะทำให้เรารู้สึกว่าทุกข์ไม่สบายใจ ก็ให้มาพินิจพิจารณาก่อนนะว่าเรื่องราวสิ่งนั้นนะคะ เป็นตัวเราหรือเปล่า เราเป็นผู้กระทำหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ปล่อยวางเนาะ ปล่อยมันผ่านไป อย่าเก็บมาคิดให้ทุกข์นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินวันนี้มีโชคเข้ามานะ มีทุกขลาภเข้ามานะคะ มีทุกข์แล้วจะมีโชคหรือมีโชคแล้วจะมีทุกข์ เด็กอ่าเด็กบริวารลูกหลานกุมารจะนำโชคลาภมาให้หรือตัวเลขจากความฝันนะคะ วันนี้คนวันอังคารแนะนำว่าให้จัดบ้านเนาะ ให้จัดระเบียบบ้านนะคะ อะไรที่มันดูรกนะคะ มุมไหนที่มันดูรกนะคะ ก็เก็บให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาจะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ให้กับคนในบ้านคนในครอบครัวด้วยค่ะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้รักมันดูเงียบดูเหงาจังเลยนะคะ เรียกว่าบางคู่นี่อาจจะมีเรื่องราวที่ขัดเคืองหรือว่าเคืองใจกันอยู่นะทำให้ต่างคนต่างก็ไม่ง้อกันนะ เรียกว่าต่างคนต่างก็อยู่ในมุมของกันและกัน หรืออาจจะเว้นช่องว่างนะคะ ระหว่างกันและกันนะคะ ยังไงก็หนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ รักจึงจะไปต่อได้ค่ะ ส่วนคนโสดวันนี้นะ เรียกว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะคะ ถึงคุณจะโสดคุณก็มีความสุขในโหมดของคุณนะ แต่บางคนนี่อาจจะเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆก็ได้นะ อาจจะไปแอบรักแอบชอบใครบางคนที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ ยังไงก็หันมารักตัวเองเยอะๆนะคะ ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นจะดีกว่าไหมนะคะ สร้างความโดดเด่นให้กับตัวเรานะคะ เดี๋ยวรักดีๆจะวิ่งมาหาเราเองค่ะสุขภาพวันนี้คนวันอังคารนะคะ อิทธิพลของสามดาบนะคะ มักจะมีมักจะเป็นปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกโรคหัวใจนะ หรือบางคนเนี่ยเจ็บทรวงอก แน่นหน้าอกนะคะ หายใจอาจจะรู้สึกจุกๆนะคะ ช่วงหน้าอกนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ รู้ไหมมีใครบางคนอยากกอดเธอจะแย่อยู่แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขสามและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะ อิทธิพลของเมจิกเชียนนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าผู้รู้ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้นะคะอ่าเป็นคนที่รักธรรมชาติด้วยนะ ไพ่เมจิกเชียนนะเป็นคนเก่งนะคะ มีความรู้มีความสามารถอัศวินถ้วยนะคะ รวมถึงเป็นคนใจดีมีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือด้วยนะคะ อัศวินถ้วยช่วงนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อย่าผลีผลามนะคะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ หรืออิทธิพลของไพ่สเตนเห็นไหมนะคะ เรียกว่าต้องมีในเรื่องของคำว่าพระเดชพระคุณเข้ามานะคะ ความอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจนะคะ เรียกว่าถ้าไปติดต่องานก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการเตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะพูดด้วยนะคะกับลูกค้าเนาะ เรียกว่าต้องต้องดูด้วยว่าลูกค้ามีความต้องการสิ่งไหนนะคะ จะได้ตอบโจทย์ได้ตรงนะคะ ได้ถูกต้อง การงานยังถือว่ามีความโดดเด่นนะคะสำหรับบางคนอาจจะอยู่ในยังอยู่ในช่วงของการทำงาน หรือว่าช่วงวันหยุดก็อาจจะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ยังคงคิดในเรื่องของงานอยู่นะคะ ส่วนการค้าขายวันนี้ก็เรียกว่าลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ ส่วนการเงินหมดหมดหาได้นะ คนวันพุธเมจิกเชียนนะคะ เรียกว่าการเงินหมดหมดหาได้ในช่วงนี้ยังมียังมีการเงินยังมีรายได้เข้ามา แต่มันอาจจะค่อนข้างจะตึงๆนะคะ ในช่วงนี้ ส่วนโชคลาภเนี่ยนะคะ สัตว์สีเท้าจะนำโชคลาภมาให้หรือตัวเลขจากทะเบียนรถก็ได้ด้วยค่ะ ส่วนความรักนะคะ ถือว่าโดยภาพรวมรักก็ไม่ได้แย่นะ แต่ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เรียกว่าพยายามอยู่ใกล้ชิดกันบ้างนะคะ อาศัยใจนะคะ ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางคู่ก็เรียกว่าเขาคอคอเคลียร์กันบ้างก็ได้นะคะ เรียกว่าจะได้ระลึกถึงนะคะ อ่า ช่วงแรกๆเนาะที่รักกัน ถ้าเป็นคนโสดเรียกว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์กับคนรอบข้างเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะช่างเลือกนะ คนโสด เรียกว่ามีคนคุยคุยถูกใจเข้ามาก็แล้วกันค่ะ สุขภาพนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะ ช่วงหลังนะคะ ช่วงเอว บางคนเกิดจากการยืนนานนะคะ หรือว่านั่งขับรถนานๆนะคะ ก็อาจจะมีการปวดเมื่อยนั่นเองค่ะ วันนี้เดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหก และเลขแปดค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสนะคะ สิบถ้วยนะคะ ครอบครัวความสุขนะคะ สุขสันต์กันเลยทีเดียวนะในวันนี้อะแต่ก็มีบ้างนะคะปัญหาอุปสรรคจุกจิกกวนใจนะคะเข้ามารบกวนนะคะทำให้เวลาหยุดพักก็อาจจะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะยังวุ่นวายอยู่กับในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของปัญหาในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาจุกจิกหัวใจในช่วงนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องการนะคะก็คือการที่เรียกว่าคุณอยากจะได้รับการยอมรับนะคะจากเพื่อนจากทีมงานจากคนหมู่มากนั่นเองค่ะหกไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอะไรที่ อะไรที่คุณทำอยู่นะคะขอให้คุณตั้งใจนะคะทำมันออกมาให้เต็มที่นะคะคุณมีโอกาสที่จะทำได้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะรวมถึงคุณก็จะได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากจากคนรอบข้างด้วยวันนี้คนวันพฤหัสสิ่งที่ไพ่บอกว่าให้ต้องระวังก็คือในเรื่องของความคิดมากกว่านะดูเหมือนมันจะมีความคิดที่มันกำลังตีกันอยู่นะคะมันกำลังดูยุ่งวุ่นวายอยู่ในเรื่องของความคิดเนาะก็เรียกว่ายังมีกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวนะคะจากคนที่ตัวเองรักบางคนช่วงนี้นะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงของการพักผ่อนวันหยุดแต่บางคนอาจจะยังหมกมุ่นอยู่กับงานทำงานนะคะอาจจะยังดูยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานกันเลยทีเดียวในวันนี้นะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าการเงินนี้วันนี้ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวซะมากกว่านะคะก็เรียกว่าโดยภาพรวมถือว่าการเงินยังยังมั่นคงอยู่นะยังมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะยังมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเนาะแต่มันอาจจะมีรายจ่ายที่ดูเหมือนจะจุกจิกทำให้สร้างปัญหาสร้างความหงุดหงิดใจให้กับคนวันพฤหัสบ้างเท่านั้นเองค่ะ ความรักนะคะสิบถ้วยถือว่าเป็นตำแหน่งความรักที่ดีนะคะแต่ก็อาจจะมีบ้างนะเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะแต่โดยภาพรวมถือว่าไม่ได้แย่นะคะในเรื่องของความรักถ้าเป็นคนโสดนะคะดูเหมือนจะมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาคุยคุยแต่ถ้าถามว่าถูกใจคุณหรือยังก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวนะคะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวช่วงไหล่ช่วงบ่าช่วงแขนนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอเพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขห้าและเลขหกค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะหนึ่งดาบนะคะความมุ่งมั่นนะคะความตั้งใจนะคะไพ่ดาบเนี่ยอาจจะมีการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราวเกิดขึ้นด้วยนะคะอิทธิพลของหนึ่งดาบเลขไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะหมายถึงการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะการพัฒนาตัวเองนะคะไปสู่เป้าหมายนะคะที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม อ่ะวันนี้บางคนก็เรียกว่าจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสุขภาพร่างกายเข้ามาด้วยนะ นอนดึกนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับ นอนผวา หรืออาจจะมีอ่าเขาเรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสายตา แสบตา ปวดตานะคะอ่านอนรู้สึกไม่ค่อยจะสบายนะคะ บางคนนี่ความดันไมเกรนอาจจะถามหาด้วยนะ ในช่วงนี้นะคะ เก้าดาบนี่เตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์ หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้มันดูเหงาๆจังนะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ มันดูเงียบๆเหงาๆดูอ้างว้างดูโดดเดี่ยวเหลือเกิน บางคนอาจจะไปนั่งชิลๆตามร้านคาเฟ่นะคะ หรืออาจจะไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ฮิวใจนะคะ ทำให้สุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาไปได้นั่นเอง คนวันศุกร์วันนี้นะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรเนาะ มักจะต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะอิทธิพลของหนึ่งดาบเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับบุคคลอื่นด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เรียกว่าด้วยสภาวะอารมณ์เนาะ มันอาจจะแบบเงียบๆเงาๆหงอยๆไปบ้างนะคะ ยังไงก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพใจกันด้วยก็แล้วกันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มีอิทธิพลของไพ่เก้าเหรียญเนาะ ก็เรียกว่าผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะ หรือใครที่รอเงินคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงิน แต่อิทธิพลของหนึ่งดาบเนี่ยเรียกว่า การเงินหลักๆจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองซะมากกว่านะคะ เรียกว่าโชคลาภเนี่ยคุณไม่ค่อยมีโชคนะ คุณอาจจะต้องไปพึ่งดวงจากคนอื่นนะคะ หรือถ้าความรักวันนี้มันก็อาจจะดูเงียบๆเหงาๆเหมือนที่บอกนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะรักมันดูเหงารักมันดูอ้างว้างจังนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยงานด้วยหน้าที่นั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ วันนี้เรียกว่ายังครองความโสดอยู่นะคะ แต่คุณก็มีความสุขในมุมของคุณนะ คนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าโสดก็ไม่ได้ถึงกับว่าเศร้าเหงาเลยทีเดียวสุขภาพนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเหมือนที่บอกนะคะ เก้าดาบเนี่ยกุมขมับเลยทีเดียวเนาะ บางคนปวดหัวปวดศีรษะนะคะ ปวดช่วงศีรษะด้านหน้านะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกสิวฝ้าหน้าตาก็ได้ด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขเก้า และเลขเก้าค่ะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างค่ะ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ มิตรภาพความรักนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่อาจจะมีเข้ามา ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่ของคำว่านักบวชนะคะ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติธรรมนะคะ หรือการรักษาศีล การสวดมนต์ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่นะคะ ปฏิบัติธรรมสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมา แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะ จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับคนวันเสาร์ด้วย และอิทธิพลของราชินีพระจันทร์กับไพ่ถ้วยเนี่ยเรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกฮอร์โมนนะคะ ภายในร่างกายฮอร์โมนปรับเปลี่ยนก็ได้ด้วยนะคะอาสามถ้วยครื้นเครงนะคะ ยังไงก็ทำจิตใจให้สดใสร่าเริงนะคะ สดใสเข้าไว้นะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ยังมีเพื่อนมีมิตรมีสหายมีมิตรสหายที่ดีนะคะ คอยเป็นกำลังใจคอยให้กำลังใจคุณอยู่นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าวันนี้โดยภาพรวมเป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นไพ่ของความสุขนะคะ ความรื่นเริงนะคะนะ หรือมิตรภาพที่ดีนั่นเองที่เรียกว่ากำลังเริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะคะ ส่วนการเงินคนวันเสาร์นะคะ ก็เรียกว่าการเงินวันนี้นะ อิทธิพลของไพ่หนึ่งถ้วยสามถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะ หน้าตาทางสังคมนะคะ การเงินก็อาจจะหมดไปกับคำว่าสังคม งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองปาร์ตี้งานบุญนะคะนะ หรือเกี่ยวข้องกับการทำบุญก็ได้ด้วยใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์หรือจะมีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยค่ะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะ ส่วนความรักถือว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ บางคู่นี่อาจจะจูงมือกันไปทำบุญร่วมกัน จูงมือกันไปพักผ่อนไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรือลูกหลานจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้ด้วย ส่วนคนโสดนะคะ ก็เรียกว่าออกไปเจอเจอผู้คนสังคมมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักพบคนถูกใจค่ะ สุขภาพวันนี้ดื่มน้ำนะคะ ทานน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเปล่านะคะ คนวันเสาร์วันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกฮอร์โมนภายในร่างกายเนาะ บางคนอาจจะเป็นสิวเป็นฝ้าง่ายๆนะคะ หรือว่า วันนี้ฮอร์โมนมันอาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนนะคะ เรียกว่าการดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็อย่าอั้นฉี่นะคะ เพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกล้วยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้พบข้อความสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง และเลขสามค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ